ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวฉากกั้นแอร์นะครับ ให้เพื่อนได้เห็น ว่ามันมีดียังไงนะครับผมซึ่งผมให้เขามาติดตั้ง เพื่อ กั้นข้างหลังเพราะว่าข้างหลังมันไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็เพื่อให้ห้องมันเล็กลง แอร์จะได้ประหยัดขึ้นนะครับผม ข้างหลังมันไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันข้างหลังมันตรงฝ้ามันมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับซึ่งยังไม่ได้แก้ไขนะครับ แล้วก็ พอห้องมันเล็กลงเนี่ยเราจะประหยัดพลังงาน นะครับอันนี้ก็คือผมจะทดลองให้เพื่อนดูเลยนะครับว่า เอ่อเปิดแอร์ โดยที่ห้องใหญ่ๆแบบเนี้ย ห้านาทีนะครับกับ ปิดฉากกั้นนะครับคือกั้นกลางกลางห้องแล้วก็ห้านาทีนะครับ ให้เห็นการทดลอง เปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ผมเปิดแอร์เวลาเที่ยงห้าสิบห้านะครับ จับเวลาห้านาทีนะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิที่แอร์จับอุณหภูมิห้องนะครับสามสิบสามเมื่อกี้ ว่าห้านาทีแอร์จะ ลดอุณหภูมิห้อง ได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็จะปิดฉากกั้นแอร์แล้วแล้วก็อีกห้านาทีนะครับ ว่าจะลดได้แค่ไหนนะครับ ห้านาทีลดได้หนึ่งองศานะครับจากสามสิบสามองศาเป็นสามสิบสององศาแล้วผมก็เว้นเว้นอีกห้านาที แล้วค่อยมาทดลอง ใหม่ก็คือคราวนี้ทดลองจะปิดฉากกั้นแอร์เลย ปิดกลางห้องเลยนะครับแล้วก็จะเปิดแอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์อ่าหมื่นแปดนะครับซึ่งทำความเล็กความเย็นได้เร็วนะครับ คราวนี้พอปิดฉากกั้นแอร์แล้วเนี่ยผมก็จะจับเวลาห้านาทีนะครับ ทดสอบเปรียบเทียบว่า จะอุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะทดลองเนี่ยผมก็เว้นช่วงห้านาทีนะครับให้ให้ความเย็นเมื่อกี้มันคลายตัวนะครับ เอ่อ เริ่มที่สามสิบสามองศานะครับแอร์หมื่นแปดนะครับซึ่งถ้าแอร์ตัวใหญ่มันจะทำความเย็นได้เร็วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับเปรียบเทียบ เมื่อกี้ไม่ได้ปิดฉาก ห้านาทีลดไปแค่หนึ่งองศานะครับจากสามสิบสามเป็นสามสิบสอง คราวนี้ปิดฉาก นะครับ เริ่มที่บ่ายโมงห้านาที บ่ายโมงสิบนาทีจะเท่าไหร่อันนี้บ่ายโมงแปด แดดร้อน ก็เอามาเป็นที่หลบภัยด้วยนะครับหลบภัยร้อนลงไปที่สามสิบองศานะครับ หลบภัยร้อนรับแขกด้วยนะครับห้องนี้ เพราะว่าห้องรับแขกมัน มีอีกห้องหนึ่งมันก็โล่งโล่งแบบนี้โล่งแล้วมัน มันเปลืองแอร์นะครับผม นี่นะครับ นี่ผมให้ดูฉากกั้นแอร์ที่ผมให้เขาติดตั้งจะมีกระจกด้วย ยี่สิบเก้าองศา ห้องนี้ถ้าไม่ติด ฉากกั้นแอร์นี่ไม่เคยถึงยี่สิบ ไม่เคยถึงเลขสองอะนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับแป๊บเดียว จากสามสิบสามลงมาถึงยี่สิบเก้าองศานะครับผม และตัวฉากกั้นแอร์เนี่ยที่อ่า ที่ ที่เขาติดกันเดี๋ยวนี้มันจะเป็นมีแบบทึบแบบทึบแล้วก็มีแบบกระจก ของผมมันจะเป็นแบบกระจก ส่วนหนึ่งแล้วก็มี ทึบข้างล่างให้ห้องมันดูโปร่งนะครับแล้วก็แบบกระจกหมดกระจกก็จะเป็นกระจกอะคริลิกนะครับซึ่งไม่แตกนะครับยืดหยุ่นนะครับผม ราคาก็ถ้าแบบทึบอาจจะถูกที่สุด แบบมีกระจก ส่วนบนเนี่ย ของผมมันส่วนกลางเลยนะ ก็จะราคาสองเท่า แล้วก็ถ้าเป็นกระจกหมดเลยเนี่ยถึงส่วนล่างเนี่ยมันจะราคาสามเท่าจาก แบบทึบนะครับ ซึ่งขนาด ห้อง ที่ผมกั้นเนี่ย สูง สองจุด สามหก เมตรนะครับแล้วก็ยาว สามจุดเก้า เมตรนะครับผม ก็ผม ใช้เสียค่าใช้จ่ายไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเขาก็แถม คานให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสังเกตคานนะ เพราะว่าตัวเนี้ยก่อนที่จะติดตั้งเนี่ย ผมก็คิดว่าไอ้คาน ปูนของห้องเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม ช่างจะทำได้ไหม ผมก็ให้ช่างเขามาดูช่างบอกว่าทำได้นะครับผม นี่ครับลงมาถึงยี่สิบแปดเลย อันนี้ผมจะให้ดูว่าอุณหภูมิห้องนี้เปิดปุ๊บออกไปแล้ว จากห้องเดียวกันนี่แหละแต่ส่วนหนึ่งไม่ได้กั้นนะครับผม นี่ครับก็ยังร้อนนะครับ สามสิบกว่า กั้นไว้กั้นไว้ห้องมันเล็ก ทำความเย็นได้เร็วนะครับแล้วก็ประหยัด แอร์ ประหยัดพลังงานประหยัดไฟนะครับ ไปสามสิบสาม ก็ตัวฉากจะหนา หนาห้ามิลนะครับแล้วตรงสันมันจะเป็นแม่เหล็กทั้งแถบ แม่เหล็กทั้งแถบนี่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนได้ดูว่ามันเป็นคานเห็นไหมคานปูนอยู่ตรงนั้นนะ เขาก็จะมี คานของฉากกั้นแอร์ด้วยนะครับซึ่งเขาแถมให้ผมนะครับ ก็เขาก็มันก็เป็นส่วนลดนั่นแหละก็แถมไปด้วยนะครับ นี่ผมอันนี้เป็นกระจกอะคริลิกนะครับ ตรงคานตัวนี้ ตรงเอาไป ติดตั้งกับคานปูนเขาก็จะตัด แล้วก็เขาจะยาแนวให้มันเป็น ปิดปิดช่องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นประโยชน์ของฉากกั้นแอร์นะครับ เอามา ช่วยประหยัดพลังงานนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อากาศก็ ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับผมก็ไปอีกกลับไปห้องเดิมนะครับ ห้องที่มีแอร์นะครับ จะเห็นเมื่อกี้สามสิบ เมื่อกี้สามสิบกว่าลดลงมา เนี่ยลดลงมาเร็วเลยนะครับ ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ถึงประโยชน์ของฉากกั้นแอร์ครับ เห็นเห็นเขาขาย online กันอยู่เขาขายเป็นเมตรบ้างเป็นหลาบ้างนะครับ ก็ราคาราวๆนี้แหละ เอ่อ ลองลองคูณดูแล้วกันของห้องผมมัน สองจุดสามหก เมตร อ่า ยาว สามจุดเก้า เมตรนะครับ ก็จะมีราคา ประมาณพันอ่ะ ตารางหลาตารางเมตรอ่ะ ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ